149เนาะ
แม่นมันมาออก
มันออก64แต่ว่ามันออก
มัน64
ข้างบนมันออก 14
14 เด้แม่ข้างบนน่ะแม่บ่ได้ตัดหน้าบ่
ติ ว่าบ่แล้ว
อืม
ซื้อเลขบ่เป็นก็ยังว่าเนาะ
กล้องก็บ่เป็นใจเด้อ
มันออก 14ติ
เอ้าแม่เลขออก
แม่น
ว้า
041
041
บุ๋ย
เพราะว่า
มันก็เข้าล็อกอยู่เดะเนาะแก้ม
จ้ะ
แป้ง
แม่ปะ แม่บายฝัน แม่บายบ่ทันฝันงูสาเข้าบ้านเนาะที่พวกหนูมาสัมภาษณ์น่ะงูสาเข้าบ้าน
ซื้อแล้วซื้อเลขบ่เป็น แม่นจ้าจ้าจ้า
แล้วหลังจากนั้นก็ฝัน
ฝันต่อกันเลยเออ
ว่างูมาอีกนนทิยามาสัมภาษณ์นะคะ เลขบ้านเพิ่นเป็น149นะคะเลขข้างบนออก041ข้างล่างออก46นะคะ
งวดว่าหันเด้นี่
เฮา ค่ะเฮาก็ตัดให้19
อืม
14 49แล้วก็กัน46ผลปรากฏว่าคลิปนี้เขาทั้งบนทั้งล่างนะ
อืม นั่นแหล้วเขาหมดเลยเด้เลข
คะ เขาหมดเลยทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ ได้ลงทุนบ่น้อนะคะผู้ใดเห็นคลิปนี้นะคะ
อืม
เป็นยังนะคะเหตุผลคืออะไรทำไมนนทิยามาถ่ายทำคลิปนี้นะ เหตุผลคือตรงนี้นะคะนนทิยามา แม่บายอยู่กับหลานสองคนหลานเพื่อนเป็น
พิการ
พิการกล้ามเนื้ออ่อนแรงอายุเท่าไหร่ล่ะแม่
เนื้ออ่อนแรง 14
คุณน่ะ
อายุ14ปีนะคะนนทิยาอยากเป็นสะพานบุญให้นะคะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะอยากทำบุญกับแม่บายอยากช่วยค่ากับข้าวค่าน้ำค่าไฟแม่หากิน หาเช้ากินค่ำเนาะเพราะว่ารับเลี้ยงหลานไปรับจ้าง
เลี้ยงหลานลำพังอืม
อืม
ชั่วโมงนี่ต้องกลับมา
อืม
แม่น
ป้อนข้าวหลานแล้วก็ไปไหมนะคะ
แม่น จ้า
พ่อแม่เขาก็บ่ได้ส่งเสียมันบ่ค่ะแม่
บ่บ่
นะคะนี่แหละค่ะเหตุและผลที่มาถ่ายตรงนี้มื้อนั้นมาถ่ายน้องเขานอน
อืม จ้าน้อง
แม่ต้องอุ้มออกมาแล้วก็อุ้มเขาไปมันบ่ค่ะเพราะว่าน้องเขาบ่มีแรงอายุ14ปีแล้วนะน้องหยังก็แม่
แม่น น้องแทรกเตอร์
น้องแท็กเตอร์นะคะ
เอาซื้อลิงซื้อเล่น
ชื่อเล่นเลยล่ะจ้ะ
นะคะ
น้องแท็กเตอร์
14ปีแล้วบ่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิดบ่ค่ะแม่
จ้า บ่8 ขวบเพิ่นเป็น
ตอน7ขวบนี่แล่นได้ปกติเข้าโรงเรียนปกติ
แม่น แม่น แต่ว่าเพิ่นก็อยากอ่อนมาเรื่อยๆอยู่ดอก
อ๋อ พ่อฮอด
ช่วง 8 ขวบนี่ไปบ่ได้เลย
อืม
เป็นหนัก เลาล้มเลาล้มดู๋
พ่อฮอด8ขวบไปบ่ได้ซอยเหลือตัวเองบ่ได้แม่ต้องอุ้ม
แม่น แม่น
เข้าห้องน้ำก็ต้องอุ้ม
แม่น อุ้ม
เขาเคยแล่นเล่นเคยไปกับเพื่อนก็ไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
ไปบ่ได้
มันเป็นโรคกรรมพันธุ์บ่แม่
พันธุกรรมล่ะเขาว่าหมอว่า
พันธุกรรม พันธุกรรมจากแม่นบ่จ้ะ
พันธุกรรมแม่น
นะคะผู้ใด
อืม
อยากซอยนะคะ
ซอยน้องเพราะว่า
อยากทำบุญกับแม่บายนะคะโทรมาคอมเมนต์มาเด้อค่ะนนทิยานะคะ0981971934นะคะอันนี้ไม่เกี่ยวกับเลขนะคะนนทิยาอยากเป็นสะพานบุญให้อยากร่วมทำบุญกับแม่เพิ่นนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือนะคะเฮาเฮ็ดบุญกับคนที่
อืม
ตกทุกข์ได้ยากนะคะเฮาก็ได้บุญคือกันนะคะ บางครั้งการทำบุญก็บ่เกี่ยวกับวัดนะคะทำกับคนก็ได้บุญนะคะทำกับวัดก็ได้บุญคือกันนะคะเพราะว่าเฮาตั้งใจทำนะคะ
<laughs> บ่มีคอกเลยอีหล่านี่ ขึ้นนี้ ง่อย
นะคะนนทิยา
เฮ็ดกับคนน่ะแฮ่งได้บุญหลายช่วยชีวิต
แม่นจ้ะแม่นจ้ะ
นะคะ
ซื้อชีวิตเขาเจ้าไว้
อืม
แม่น
แม่เราก็ สงสารแต่แม่เราไป
อืม
รับจ้างเนาะไปรับจ้าง
ไปไสมาไสก็ต้องฟ้าวมา
ต้องมาป้อนข้าวหลานแล้วก็ไป
อืม
มื้อนั้นไปโลกาเด้
ใหม่
จ้ะ
ไปโลกา
รับจ้างโลกาบ่แม่
แม่น
มัดเท่าใดคะ
แล้วแต่กล้ายากกล้าง่าย
อื
มัดละ4
ม
อืม
บาท
อือ
ส่วนมากไอ้เอมันให้ 4บาท
จ้ะๆ จ้ะๆ
แล้วงวดนี้ฝันไป
บ่มิดอิ่มซิม
ป๊าดงูเข้าบ้านเนาะ
มีสิ <chuckles>
เข้าแล้วยังมาฝันอีกเนาะ
ซื้อเลขบ่ มันเข้าอยู่เดะแป้ง
เข้า
41ก็เข้าแหม
แม่นเขาทั้งบนทั้งล่างไหมจ๊ะ
บ้านเลขที่ 149 เนาะ
แม่นแต่ว่าหั้นแม่ซื้อบ่เป็นแหมตัดซื้อบ่เป็น
จ้ะตั้งทาง จ้ะ
ของหนูตัดให้เด้ตัดให้
นี่นี่นี่
ตัดก็เปียง
19 1449 แล้วโตกันมัน46 มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง
นี่เด้อพี่น้องหลักฐานเด้อนี่จ้ะ ว่าเนี่ยตัดให้เพิ่นอยู่จ้ะนี่ เพราะว่า9กับ6มันตัวเดียวกันก็เลยกลับหัวให้นี่
แม่ก็เว้าอยู่แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้ซื้อ
ก็เว้ากันอยู่ว่าคือเป็นเลขบ้านตรงกันกับบ้านพอลี่
เนี่ย อืม มันพอดี
นั่นแหล้ว
อืมแปลกเนาะ ของผู้หนึ่ง
อันผู้เขาเจ้าดวงดีเขาเจ้าก็ซื้อถูกเด้
149 ของผู้หนึ่ง 194
แม่นทั้งบนทั้งล่างเลยล่ะจ้ะ
เพิ่นจะเลี้ยงไก่
ลงไปลูกลงไปลงไป
อืม
เลี้ยง
ไหนยุ่งกันนั่น
ลูกเจี๊ยบ
แม่ทันได้จุดยากันยุงให้อยู่
<chuckles> ลูกเจี๊ยบน้อยนะ
นะคะเจี๊ยบนะคะ
อืม
ไก่แจ้เพิ่นอยากได้ไก่แจ้เล่นเขาเจ้าเอามาให้เลี้ยง
อ๋อจ้ะ
ไอ้พูนนั่นมันหอบแม่กับ
อืม
ตัวเถิกมาให้เลี้ยงเบิ่งคักๆว่าซั่น
อืม กินข้าวก็แซ่บบ่แม่ กินเปลือกข้าว
เลาก็
เพิ่นกินปกติบ่คะ
แซ่บแซ่บอยู่ก็
อืม
บางใดแนวเพิ่นบ่มักเพิ่นก็บ่แซ่บ
อืมเพิ่นบ่มียารักษาบ่จ๊ะ
อยู่สองคนกับยาย
นึกว่าไปโรงบาลแล้วเพิ่นเอายาหยังให้กินจ้ะ
เพิ่นก็มีเงินเดือนคนพิการอยู่บ่คะแม่
มี
อืมๆ
เงินเดือนคนพิการเดือนเท่าใดคะแม่
เดือนละพัน
อืมเดือนละพันอืมจ้ะ
ไปไกลหน่อยลงไปลูกลงไป
ก็พอได้ซื้อขนมข้าวต้มให้เลากินเนาะจ้ะ
แม่นก็พอได้ซื้อ
อืม
อาหารสู่เลากินนั่นแหล้ว
จ้ะ
ถ้างวดนี้แม่ฝันแม่จะแบ่งปัน FC บ่เพื่อแม่ฝัน
โอ๊ยบ่ได้แพง
มาโลดติ
บ่ได้แพงบ่แม่นเงินเรา
โทรบอกแล้วเด้อเด้ออืม
แจกจ่ายไปเลยแล้วแต่ดวงไผดวงมันเท่านั้น
จ้ะ
ค่ะให้เพิ่นไปซื้อเองนะคะถ้าฝันเดี๋ยวใกล้ๆมื้อเดี๋ยวนนทิยาจะมา
แม่น บ่ไปแพงเลย
อืม
ตามนะคะ
แนวจั่งซี้
ขอให้ฝันเนาะ
เพื่อผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำเดี๋ยวนนทิยาก็จะมามอบให้นะคะ
แม่นว่าแต่ให้ฝัน คันผู้ซื้อเป็นผู้เล่นเลขอะค่ะเขาเจ้าได้เด้
ค่ะเพราะว่า
แป้งเลขนี่
จ้ะ
เราก็บ่เคยเอา คลิปแม่บายไปลงเนาะผู้ลางคนก็บ่รู้ว่าเพิ่นแม่นหรือบ่แม่นเนาะ
อืม อืมแม่นจ้ะ เพิ่นเพิ่น
ก็จักแม่นบ่แม่นแล้วก็จั่งซี้แหล้ว
เพิ่นก็คลิปแรกเนาะจ้ะเอาลงไปก็ได้
ที่ว่างูเข้าบ้านนั่นเขาเจ้าก็บ่ได้เห็นกับเราเนาะ
บ่เคยงูบ่เคยเข้าบ้านหัวแต่เข้ามื้อนั้นล่ะ
งูบ่เคยเข้าบ้าน จ้ะ
อืม
เข้าแล้วก็มื้อรุนมาฝันฝันเห็นงูบักอ่างใหญ่พู้นแหละ
อืม
เพิ่นสิมาให้โชคเนาะ
ลงไปลูกลงไป
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็สิย้านบ่ซื้อ
ผิดแต้มเดียวหนึ่งเดะล่ะ
แต่ว่าเลขบ้าน
ซื้อ 74มันมาออก64เนี่ย
149
มันเข้า14มันก็เข้าเนาะ
เข้า
จ้ะเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ผู้เขาเจ้าตัดซื้อเป็นเขาเจ้าก็ได้
แม่นค่ะ แต่ว่างวดนี้
เก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกัน
บ่ทันได้ฝันอิหยังบ่คะ
บ่มิดอยู่ มิดอิมซิม
มื้ออื่นสิไปรับจ้างไสแม่
มื้ออื่นบ่ได้ไปดอกเพราะว่า
ไปทีมงานเดียวกันกับพ่อสายแม่นบ่คะ
บ่ได้ไปนำเขาเจ้า
คนละทีมงานแม่นบ่คะ
เพราะว่าเรามีลูกน้อยเราต้องเป็นไปชั่วโมงไปผู้เดียวเรา
มีลูกน้อย อืม
เขาเจ้าจ้างเป็นชั่วโมงเราก็ต้องไปชั่วโมงอันนั้นเขาเจ้าบ่มีภาระ
จ้ะๆ
นะคะน้องเขาก็อายุ14ปีแล้วนะคะแต่ว่าช่วยเหลือตัวเองบ่ได้นะคะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ
อืม อืม
ถ้าเป็นคนปกติน่ะก็เป็นหนุ่มน้อยแล้วเนาะแม่เนาะ
แม่นจ้ะก็สิอยู่ม.2เนาะประมาณม.2 เนาะจ้ะเนาะ
โอ้ กำลังมึนๆแหล้ว
จ้ะเป็น
ค่ะ
กำลังห่าวแหล้ว
บ่าวแวงเนาะอืมกำลังเป็นบ่าวแวง
แม่น
นะคะ
จ้ะ
ก็บ่อยากทายโดนเพราะว่า เป็นหนุ่มแล้วเพิ่นก็อายจักหน่อยนะคะแต่ว่า
อืมมันก็สิอายนะเออ
อยากอายตั่ว
เราก็อยากซอยนะคะ
อืม
อยากซอย ถ้าผู้ใดอยากซอยทำบุญกับน้องเขานะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะทำบุญด้วยกันนะคะ ถ้าแม่แล้วฝันแม่แล้วก็ยืนยันว่าจะให้คือเก่านะคะเพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงลูกเจี๊ยบจะเสียงดังจักหน้อยนะคะ
ขี้ละ เลี้ยงให้เพิ่นนี่ล่ะเพิ่นอยากนั่น
อ๋องานก็มีเป็นบางมื้อแม่นบ่คะแม่
เดี๋ยวนี้บ่มีเพราะว่างานบ่
ได้ไป
เออ
ค่อยมี
เก็บเห็ดมาขายบ่
ลูกเจี๊ยบน้อยอือฮึ
ไปอยู่แต่ว่าก็บ่ได้
ช่วงนี้เห็ดบ่เกิดแม่นบ่คะ
บ่ผู้เขาไปไต่สู้เขาบ่ได้ เขามีแต่คนหนุ่มเขาไปไต่บัดนี้เราก็ไปเล็มมันก็บ่ค่อยได้
ค่ะ
เฮ็ดว่ายังไงเฮ็ดมันเกิดบ่ทันคนแหมแม่
แม่น
เพราะว่าคนหลายคัก
อืม
ทั้งไปไต่ทั้งหยัง
นะคะใกล้ๆมื้อจังมาตามอีกเนาะให้แม่เลาฝันกันเนาะแม่เนาะ
จ้ะ ให้เพิ่นฝันก่อนสิ
แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่เฮามาก่อนเป็นอาทิตย์อยู่เด้อเนาะ
แม่นจ้ะ
ที่ว่าเพิ่นว่างูเข้า
มาก่อนอาทิตย์
อืมงู
บ้านเฮาก็
แม่น
เข้าบ้าน
เลยมาแล้ว
มาก่อนอาทิตย์
เพิ่นก็ฝันเห็นงูพร้อมเนาะ
จ้ะ
งูเข้าบ้านเป็นเรื่องจริงแล้วก็ฝันเห็นงูอีกนะคะ
มาฝันอีกอืม เพิ่นมาให้โชคแท้ๆเนาะแต่ว่า
แม่น
ให้
แต่เจ้าของบ้านเอาบ่เป็น
อันย้านจนได้จ้าง
เป็นเลขบ้าน
จ้ะอืม
เพิ่น มาไล่ออก
งูเข้าบ้านเลขบ้าน149นะคะเฮาก็ตัดให้19 14 49เฮาให้กัน 46นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ
งวด <coughs> งวดว่างหั้นเด้อนี่
ผู้ใดอยากทำบุญกับแม่เพิ่นโดยที่ไม่เกี่ยวกับเลขนะคะก็ได้เด้อค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปใกล้มือเดี๋ยวแม่รับฝันอนนทิยาจะมาตามให้นะคะ
ซื้อบ่เป็นว่าโอ้ผิดแต้มเดียวศูนย์ว่าซั่นโอ๊ยเหลือ
อืม <chuckles>
ไว้แค่นั้น
ตายแต่ว่า
คัน งูกับงูเข้าบ้านแล้วบ่พอยังฝันว่างูมา
ยังมาฝันอีกไหมอืม
ยังว่าฝันว่างูมาบ้านอีกเนาะ
อืมนั่นล่ะก็เลยเน้นเจ็ดซั่นเด้เลยเน้น 74
ก็เฮายัง ก็ยังเฮา ยังเว้ากันดอกว่าเฮายังเว้ากันว่าอั่น
ไป
เพิ่นอย่าลืมเพิ่นอย่าลืมอันเพิ่นอย่าลืมอัน
อืม เดี๋ยว
หยังก่อน
ลืมซื้อเลขบ้าน
ลืมซื้อเลขบ้านเพิ่นก็เลยมาเตือน
เพิ่นเลยฝันว่างูมาบ้านอีก
อืม
อืม
โอ้ยนะ
นั่นล่ะแต่ว่าเราเพิ่นเอาบ่เป็นบัดนี้
เอาบ่เป็นถ้ามันเป็นเลข 149ถ้าเฮา
นั่นแหล้ว
อืม
กลับมันจะเป็น4มันจะเป็น941สิแม่เพิ่นให้หมุน
อืม
แม่น
กลับแต่ว่าเฮา
ให้หมุนกลับ
แม่น
บ่หมุนแต่ว่าพวกหนูก็ตัดให้อยู่อ้าวขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่เสียสละคุยนำนะคะเดี๋ยวจะมาตามอีกนะคะ
จ้าๆๆมาค่ำเนาะ
แม่น้อง